อีกสองจังหวัดที่อยู่ริมทะเลอันดามันเนี่ยก็ปรากฏว่าภูมิใจไทยกวาดทุกเขตเหมือนกัน
อืม นั่นแหละ
อืมในรอบนี้นะรอบที่แล้วกวาดไม่หมดนะรอบนี้กวาดหมดใช่ไหมเอาไปเลยที่
ค่ะ ไปเริ่มแรกที่พังงากันก่อนนะคะ การการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติที่พังงาเนี่ยค่ะ บรรยากาศแรกแต่ว่านี่ก็คึกคักตั้งแต่หัวเช้าเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็มีหน่วยเลือกตั้งที่อยู่บนเกาะมากที่สุดในประเทศไทยกันแค่พังงาเนี่ยเขามีสามสิบสองหน่วยค่ะ
ครับ
บรรยากาศการเลือกตั้งและก็ออกเสียงประชามติจังหวัดพังงาก็คึกคักกันเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มเปิดที่แรกวานี้นะประชาชนก็ออกมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่หัวเช้าค่ะ โดยจังหวัดพังงามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งแมทเนี่ยสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหกคน และก็เป็นหน่วยเลือกตั้งที่อยู่บนเกาะมากที่สุดในประเทศไทยค่ะมีมากถึงสามสิบสองหน่วยสำหรับการลงคะแนนเลือกตั้งซ่อจังหวัดพังงาทางซ่องเขตนะคะก็มีสามร้อยแปดสิบแปดหน่วยเลือกตั้งซึ่งพ้นการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจากทางซ่องเขตนี่แรกตีซ่องนะตีซ่องนี่ถือว่าวันนี้แล้วนะ
อืม ครับอ่า
เออนะคะปรากฏว่าเขตเลือกตั้งที่หนึ่งค่ะนายอรรถพลไตรซี่จากพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนำมาเป็นอันดับหนึ่ง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบ คะแนนแล้วก็เขตที่สองค่ะก็คือนายชกาศพัฒนากิจวิบูลย์จากพรรคภูมิใจไทยเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ครับ
สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสอง คะแนน
อืม
ส่วนของการนับบัญชีรายชื่อของจังหวัดพังงาพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นอันดับหนึ่งเพียงเบาเกรียงได้
ครับเกือบทุกจังหวัดเลย
เออห้าหมื่นเจ็ดพันว่าคะแนน
ในภาคใต้นะครับ อ่าถ้าคะแนนพรรคนี่ก็ให้ประชาธิปัตย์นะครับนะ
อืม
อ่าพรรคสมบัติโพเท่านี่ได้ต้นๆเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
เอาไป